ปูดองจ้า ปูดองและมันปูนะจ๊ะ น้ำปลาร้า มะนาวจ้ามะนาว ตบท้ายด้วยต้นหอมผักชีจ้ะ มาจ้า แจ่วปลาร้าปูนาดอง ผักสดจ้า แล้วก็หมูทอดจ้า พาเขาแซ่บๆมื้อนี้จ้า มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อันดับแรกสิมาทอดหมูกันก่อนจ้า อันนี้เป็นเนื้อหมูหั่นเป็นชิ้นจ้า คลุกกับผงปรุงรสแล้วก็เกลือจ้าบ่ได้หมักเด้อค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็เอาหมูลงไปเลยจ้า โอเคค่ะก็สิทอดประมาณนี้เด้อค่ะ อ่า เดี๋ยวขึ้นมาพักไว้จ้า พริกหยวก พริกแดง แล้วก็กระเทียมจ้า เกลือด้วยนะจ้า คั่วจ้า คั่วจ้า คั่วให้เพิ่นหอมๆเกรียมๆเด้อค่ะ คั่วพริกกระเทียมแล้วก็มาคั่วมะเขือเทศเด้อค่ะ เดี๋ยวเราสิค้างมะเขือเทศไว้เทิงเตาตรงนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวสิไปตำแจ่วกันจ้า ตำค่ะบัดนี้ ให้พริกกระเทียมที่เราคั่วเพิ่นละเอียดเนาะค่ะเนาะ อ่า มะเขือเทศก็ได้แล้วเด้อจ้า มะเขือเทศ มะเขือเทศ ใส่ลงไปเลยจ้า ปูดองจ้า ปูดองและมันปูนะจ๊ะ นี่ ใส่ลงไปแน่นๆเลยจ้า ตามด้วยน้ำที่เราดองปูจ้า น้ำปลาร้า ขาดบ่ได้แต่เด้นี่ อันนี้ปลาร้านาจ้า วันนี้ใส่ปลาร้าสองกษัตริย์เลยจ้า ทั้งปลาร้าขวดแล้วก็ปลาร้านานะจ๊ะ ผงชูรสจ้า มะนาวจ้า มะนาว ใส่มะนาวด้วย ออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ ตัดกันกับเค็มๆน้ำปลาร้า อร่อยอร่อย แค่นี้ก็หอมแล้วเด้ ตบท้ายด้วยต้นหอมผักชีจ้ะ ใส่ลงไป ตำจ้าบัดนี้ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ โอ้ย หอมนัวอ้วตัวเด้ แจ่วปลาร้าปูนาดองจ้า อืม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ นี่จ้ะ ปูนาดองของเราจ้า แล้วก็แจ่วปลาร้านัวๆจ้า น่ากินบ่ค่ะ น่ากินบ่ อ่ะ โชว์อีกรอบหนึ่ง แจ่วปลาร้าปูนาดองจ้า มาจ้า เรียบร้อยแล้ว เรามาจัดจานกันจ้า หมูทอดค่ะ หมูทอด นี่ หมูทอดนัวๆเลยจ้า ตามด้วยแจ่วจ้า แจ่วปลาร้าปูนาดองของเรา ว้าว น่ากินมากเว้ย เมนูง่ายๆจ้ะ แต่แซ่บมากค่ะ มื้อนี้จ้ะ มาค่ะ กินข้าวนำกันแซ่บๆจ้า มื้อนี้ตำหลายเด้อจ้า แจ่วที่เหลือก็เก็บใส่กระปุกค่ะ ปิดฝาเข้าตู้เย็นไว้กินได้อีกหลายวันจ้า